สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญค่ะ ก็เมื่อกี้เนี่ยหนูเพิ่งเรียนร้องเพลงกับคุณครูดาวจบนะคะ เป็นเรียนดูโอกับพี่นุนิว ก็เอ้ย พี่นินิว ไม่ใช่นุนิว คือเราอะลงเวิร์กช็อปรอบแบบ onsite ไป แต่ว่าด้วยความที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ รถไฟเครื่องบินอะไร flight เต็มหมดเลย ไปกรุงเทพไม่ได้ ก็เอาวะ เรียน online ก็ได้ลองดูก็ไม่เคยเรียนร้องเพลง online เหมือนกันลองดู ปุ๊บพอเข้ามาสนุกดีได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแบบว่าการแบ่งท่อนอะว่าแบบเออเสียงเราอะเหมาะกับท่อนไหนท่อนไหนอะไรอย่างนี้ความประทับใจแรกเลยคือคุณครูดาวน่ารักมากครูดาวอะเขาเป็นคนที่ใจเย็นมากแบบมาก ๆเลยอะขนาดแบบเออเราร้องผิดเป็นสิบสิบรอบเขาก็แบบไม่เป็นไรลูกเอาใหม่เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาแบบใจเย็นอะคู่ที่เราเรียนด้วยนะคะ ก็คือพี่นินิวเขาแบบว่าก็เขา friendly แล้วก็ใจดีมากๆ อย่าลืมไปติดตามเพจ Studio Performing and Trainee Art ด้วยนะคะ ก็เป็นเพจของคุณครูดาวนั่นเอง ใครที่ได้ไปเวิร์กช็อปรอบ onsite เนี่ยคือคุณคือผู้โชคดีมากๆ ใช้โอกาสนั้นให้คุ้มนะคะส่วนคนที่ได้เรียน online แบบเราเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าคุณภาพก็คือดีเหมือนกัน ก็อย่าลืมไปติดตามเพจกันแล้วก็ ฝากผลงานนิดนึงได้ไหมครู <laughs> ก็ขายของนิดนึงนะคะ <laughs> IG cola.btt นะคะ ก็ไป follow กันได้เป็นกำลังใจให้หนูค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณครูดาวที่สอนหนู แล้วก็ให้ความรู้หนูในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย